ค่ะค่ะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Piano Tales ทู นะคะ ค่ะ
อันนี้เครื่องผมเองนะครับผมให้เขา cast ขี้เกียจ cast ครับ
ค่ะ นี่ก็เล่นไปแล้วนะ ก็จะมี ถ้าเราจะเอาเพลงก็กดไปตรง Music ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เกมที่เพลงที่เราจะมาเล่นนะคะ ก็จะเป็นเพลง
เอาเพลงอย่าเอาเพลงเดิมนะ
เราขอเอาเป็นเพลงเอ่อ เพลงอะไรดีนะ เอาเอ่อ มันแบบเลือกไม่ถูกค่ะ เอาอันนี้นะคะ นี่
ดันเจ็ดครับ
กด start เลยค่ะ เกือบเลย บ้าอีกแล้วพี่ก้าว
อย่าลืมนะว่าเราแคสอยู่ เล่นกี่ตาก็ได้ ห้ามเกินสี่ตา
ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะคะ คือตอนนี้มัน ดึกแล้วนะ
ไม่หนึ่ง สามดาวแล้ววู้
ก็สามดาวแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวต่อไปก็จะมาเล่นต่อมันก็จะเร็วขึ้นนะ
มงกุฎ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 
เอา นี่นะคะ คือ มัน โอ้ยได้เพลงใหม่นะคะ
มันอะไรมันอะไร
ค่ะ คือวันนี้เราจะมาเล่นสักประมาณกี่รอบดี สักสี่รอบแล้วกันนะคะ เพลงต่อไปก็เป็นเพลงใหม่แล้วกัน เอา
ต้องเข้าเราเราก็สี่รอบ
ค่ะ เอาเพลงนี้ก็ได้นะคะ เริ่มเลยค่ะ คือตอนนี้พี่เรากำลังบ้าอยู่ เราก็เลยเหม่อนะคะ ค่ะ ก็ได้แค่หนึ่งดาวนะ ค่ะนี่ตาที่สองแล้ว ต่อไปจะไปเล่นตาที่สามกันค่ะ ตาที่สามเราจะเล่น เราจะเล่น
เพลงอยู่
เอ่อเล่น
อย่าหาว่าพูดคนเดียวพี่เขาแคสเกมอยู่
เอ่อ
เออ
อันแรกก็แหละ
ผม
เริ่มเลยค่ะ
เอา เอาโดน เออเอาเร็วเร็วเร็วที่หิวแล้ว ท้องแตกแล้ว ไปเถอะไป
คือตอนนี้ก็จะได้ยินเสียงดังนิดนิดนะคะ
แม่แม่จ๋า แม่จ๋าทำนมให้หน่อย
เพราะว่าคือน้องเราหิวนมก็จะบอกแม่นะคะ
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
ว่าหิวนม
นะอย่าร้องไห้
ถ้าได้ยินเสียงรบกวนก็ขออภัยนะคะ
เตือนไปสองรอบเราไม่ใช่เหรอ คือผ่านมาได้ไงวะเนี่ย มันผ่านมาได้ไงวะเนี่ย เห็นแล้วอยากกัดเล็บ
<laughs> โอ้ยทำไมมันไม่ทันทำ
เอาติ๊บมาเอาติ๊บมา
ทำไมมันไม่ทัน
โอ้มึงได้ยี่สิบสี่ไหนบอกได้สามสิบกว่า มงกุฎมงกุฎ
เดี๋ยวพัดไม่เอามงกุฎเลย
มงกุฎ มงกุฎ
ถ้าได้สักพันนี่จะกระโดดโลดเต้นเลยนะคะ
ตื่นเช้ามากินข้าวก็ไม่ได้ มงกุฎแล้ว ว้าว มันผ่านมาได้ไงวะ
เหมือนเร็วขึ้นเลย ก็ได้สักแปดร้อยกว่าก็ยังดีนะคะ ได้ตั้งหนึ่งมงกุฎแน่ อ้าว อะไรขึ้นมาเนี่ย กดไม่ใช่ดิค่ะ
โอ้โห พระเจ้าจอร์จ
โอ้ต่อไปเพลงนี้
ยากหน่อยนะครับ
น่าจะยากหน่อยนะคะ ไอ้ number นง number อะไรเนี่ยจะยากนิดหนึ่งนะ ก็เริ่มเลยค่ะ start นะคะ
Slow life
ตอนแรกๆมันจะ slow นะคะ แต่พอเราเล่นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะแบบเริ่มเร็วขึ้นนะคะ
เจ็ด ห้า สิบเจ็ดเอานะครับ กี่ตาแล้วเนี่ยกี่ตา ไม่ใช่
ตาที่สี่แล้ว ถ้า
อย่าให้ต้องข้ามน้ำหนักตัวเองนะ
ลองนับดูด้วยนะ
ขอตัวลา
ว่าถ้าเราเกินก็ต้องขออภัยนะ อันนี้คือไม่รู้ว่าตาที่สี่หรือตาที่ห้าแล้ว แต่ก็จะเล่น เดี๋ยวต่อเสร็จแล้วค่ะ โอ้ยเผลอ
มีใครเต้นต่อเปล่า
เห็นไหมมันจะเริ่มเร็วขึ้นแล้วนะคะ จาก slow life กลายเป็นแบบ
อ๋อ
faster แล้วนะคะ
เลือกใช่ไหม
slow life แล้วก็ไปแบบกึ่งกลางเลยแบบ มันแบบกึ่งกลางแล้วก็ไป faster นะคะ โอ้แพ้นะคะ ค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เรานะคะก็ขอไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ ก็กดเลย ด้านล่างเลย ด้านล่างขวามือนะคะ ค่ะ ถ้าใครไม่รู้นะว่าเราชื่ออะไรก็ชื่อต้นข้าวค่ะ
เก้าครับ
ก็
ไม่เคยเห็นใครพูดยาวขนาดนี้เลยเว้ยพอแล้วไม่เอาแล้ว
ค่ะ ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย